พระปรีชาสามารถด้านงานศิลป์ทรงเป็นเอกอัครศิลปินถิ่นสยามพสกนิกรน้อมถวายพระพรทั่วเขตคามเทิดพระนามภูมิพลทรงพระเจริญ ขอน้อมนำบทเพลงพระราชนิพนธ์ของล้นเกล้า บรรเลงเล่าสดุดีและสรรเสริญ ผ่านเสียงขลุ่ยอาจารย์ธนิสร์ผู้อัญเชิญ เป็นทางเดินสู่ความฝันอันสูงสุดทั่วทั่วกัน
ครับ นี่คือเพลงความฝันอันสูงสุดนะครับอาจารย์อัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะอาจารย์ครับผมขอสักสองคำถามนะฮะ ในเรื่องของพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านทางด้านดนตรีนะครับอาจารย์
ครับ
มีความรู้สึกยังไงครับเรื่องนี้
ผมเองนี่ประสบความสำเร็จเรียกว่าในชีวิตเส้นทางดนตรีนี้มาไกลเกินฝันด้วยบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่าน ผมเองนี่ นับถือพระองค์ท่านนั้นทรงเป็นครูของผม ผ่านบทเพลงพระราชนิพนธ์ โดยเฉพาะบทเพลงที่พระองค์ท่านทรงพระราชนิพนธ์เพลงแรกคือแสงเทียนเนี่ย ประทับใจผมมาตั้งแต่เด็กๆด้วยความไม่รู้จนต้องศึกษาหาความรู้จากเพลงนี้ มาขยายอีกมากมายในวิชาการดนตรีของผมครับ
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายค่ะขอให้อาจารย์ธนิสร์ค่ะทรงถวายพระพรแด่องค์พ่อหลวงของเราค่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญมีพระเกษมสำราญและมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยตลอด